ว่าที่คุณแม่ป้ายแดง ยุ้ยจีรนันท์ยิ่งท้องยิ่งสวย เริ่มดูมีน้ำมีนวลขึ้นแล้ว ช่วงนี้สาวยุ้ยจีรนันท์นั้นกำลังแฮปปี้กับชีวิตมากๆเลยค่ะ หลังจากที่ก่อนหน้านี้เธอได้ออกมาประกาศข่าวดี ว่ากำลังตั้งท้องลูกคนแรกแล้วทำเอาคุณสามีทันธนากรถึงกับออกอาการเห่อ baby ไม่แพ้กับคุณแม่เลย โดยก่อนหน้านี้ทันยังได้ออกมาโพสต์ภาพอัลตราซาวด์อัปเดต baby ในครรภ์คุณแม่ พร้อมเผยว่า วันนี้หนูกระโดดโชว์พ่อกับคุณหมอด้วยนะคะ หัวใจของหนูแข็งแรงดี แขนขาหนูมาแล้ว รอประกอบร่างพร้อมแล้ว จะได้ออกมาเจอกันนะคะ ล่าสุดยุ้ยได้พาหลานๆไปเที่ยวสวนน้ำภูเก็ต ซึ่งแต่ละภาพคุณแม่ยังดูมีน้ำมีนวลขึ้นทุกวัน พร้อมลงแคปชั่นว่าสวนน้ำที่ใหญ่ที่สุด เครื่องเล่นดีงามทุกอย่างเลย ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่แฮปปี้มาก มาภูเก็ตพลาดไม่ได้เลยนะคะ คุณแม่สวยขึ้นทุกวัน พุงน้อยๆเริ่มมาแล้ว